ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิขับรถสะดวกสบายครับยาประสาทน้ำนมยาบำรุงวัวควายและยาถ่ายพยาธิหมูวัวควายตราพระรามขอบคุณบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดมหาชนผู้ผลิตฟิโชและซีเล็กขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาครับผู้ผลิตทิฟฟี่แผงสีเขียวและแอนตาซินครับ
กันต่อครับยกที่สองของคู่ที่สองศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองพฤศจิกายนฝ่ายแดงกริชทองคำ เมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบสามเท่าพิกัดครับส่วนพิพัฒน์พงษ์หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครึ่งลดครึ่งปอนด์ครับ อ่ารูปร่างช่วงชกนั้นท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ไม่ห่างครับไม่ห่างใกล้เคียง
มองดูแล้วเนี่ยไม่น่าชกกันได้ละว่าง่ายๆแต่เดี๋ยวค่อยดูว่าทำไมเขาถึงจัดให้ชกกันได้
แล้วก็ฝ่ายแดงครับ เคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งต่อน้ำหนักเหมือนกันครับวันนี้ก็ต่อน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง ฝ่ายแดงกฤษทองคำนั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อศิลาชัยครับค่ายเดียวกับธงชัยต่อศิลาชัยนั่นแหละครับที่โคราชครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินพิพัฒน์พงศ์อยู่สุราษฎร์ธานี นี่ใต้กับอีสาน หน้าตานี่เคร่งขรึมนี่เดียวกับพิพัฒน์พงศ์เคยแพ้มาครั้งหนึ่งวันนี้ทำยังไงถึงจะเอาคืนได้ ไว้ที่ผ่านมานั้นสะอึกสะอื้นเลยครับไปแพ้นู่นเนี่ยยกสุดท้ายครับ แล้วก็ทุกยกทุกนาทีของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้มีความหมายนะครับมีความหมาย นาทีสุดท้ายก็พลิกได้มีให้เห็นมาแล้วเยอะแยะมากมายหลายคู่ครับ
ก็ดูกันว่า พิพัฒน์พงษ์แก่แม่ชื่อดีซะด้วยหน่วยก้านดีครับสูงยาวแต่ว่าจะเข้าสูตรมวยไทยแล้วว่าว่าสูงยาวเข่าดีหรือเปล่าต้องดูกันอ่ามวยทรงนี้ส่วนใหญ่จะต้องดูไปปลายแหละครับอุ้ยโดนเข้าไปแล้วสิ <laughs> บางคนก็บอกว่าสูงยาวเข่าดีเนี่ยเราชกกับคนอื่นแล้วชกง่าย เรียกว่าแก้ทางมวยคนอื่นง่ายแต่ว่าไม่แน่เสมอไปดูสิครับ ดูว่าทำไมทำไม ฝ่ายแดงถึงยอมต่อน้ำหนักให้
เนี่ยตัวตัวเล็กกว่าแต่ว่าต้องต่อนะอาจารย์ตัวเล็กกว่าแต่ว่าต้องต่อ
เก่งเก่งเก่ง กริชทองคำ
บนเวทีวันนี้เป็นอวยพรเขียวกุ้งนะครับ
ครับ
รับราชการทรงผมก็รู้เลยครับเป็น
ทหารเรือทหารเรือ
สารวัตรทหารเรืออยู่สงขลา
วันเสาร์ทีก็ขึ้นมากรุงเทพเจ้านายบอกไปทำกิจกรรมพิเศษส่งเสริมสังคมเต็มที่
ยับต่อยหมัดหนึ่งสอง จอนพรัตน์นี่มวยรูปร่างอย่างนี้ สามสี่ คนเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับพี่พัฒน์พงษ์แสนเก่งยอดแสนนี่รูปร่างเหมือนกันหมดทั้งสามคนเลยครับอาจารย์
ก็ มวยอย่างนี้ครับเรียกว่าสร้างง่ายปั้นง่ายว่าง่ายๆ เสริมหัวใจเข้าไป ก็ดูดีทีเดียวหมดยกที่สองครับ